11 อัปปมาทวรรค หมวดว่าด้วยความไม่ประมาท 1. ตถาคตสูตร ว่าด้วยพระตถาคตเป็นเลิศ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายไม่มีเท้า มีสองเท้า มีสี่เท้า หรือมีเท้ามากก็ตาม มีรูปหรือไม่มีรูปก็ตาม มีสัญญาไม่มีสัญญา หรือมีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ก็ตาม มีประมาณเท่าใด ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า บัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่าสัตว์มีประมาณเท่านั้น ฉันใด กุศลธรรมทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีความไม่ประมาทเป็นมูล รวมลงในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทบัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่ากุศลธรรมเหล่านั้น ภิกษุผู้ไม่ประมาทพึงหวังข้อนี้ได้ว่าจักเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มาก ภิกษุผู้ไม่ประมาทเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในโวสักคะ ละถึง 8. เจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในโวสักคะ ภิกษุผู้ไม่ประมาทเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายไม่มีเท้ามีสองเท้ามีสี่เท้าหรือมีเท้ามากก็ตาม มีรูปหรือไม่มีรูปก็ตาม มีสัญญาไม่มีสัญญาหรือมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ก็ตาม มีประมาณเท่าใด ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสัตว์มีประมาณเท่านั้นฉันใด กุศลธรรมทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีความไม่ประมาทเป็นมูลรวมลงในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทบัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่ากุศลธรรมเหล่านั้น ภิกษุผู้ไม่ประมาทพึงหวังข้อนี้ได้ว่าจักเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มาก ภิกษุผู้ไม่ประมาทเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เจริญสัมมาทิฏฐิอันมีธรรมมีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด ละถึง 8. เจริญสัมมาสมาธิอันเป็นธรรมมีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด ภิกษุผู้ไม่ประมาทเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายไม่มีเท้ามีสองเท้ามีสี่เท้าหรือมีเท้ามากก็ตาม มีรูปหรือไม่มีรูปก็ตาม มีสัญญาไม่มีสัญญาหรือมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ก็ตาม มีประมาณเท่าใด ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสัตว์มีประมาณเท่านั้นฉันใด กุศลธรรมทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีความไม่ประมาทเป็นมูลรวมลงในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทบัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่ากุศลธรรมเหล่านั้น ภิกษุผู้ไม่ประมาทพึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มาก ภิกษุผู้ไม่ประมาทเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เจริญสัมมาทิฏฐิอันอย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุด ละถึง 8. เจริญสัมมาสมาธิอันอย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุด ภิกษุผู้ไม่ประมาทเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายมีสองเท้ามีสี่เท้าหรือมีเท้ามากก็ตาม มีรูปหรือไม่มีรูปก็ตาม มีสัญญาไม่มีสัญญาหรือมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ก็ตาม มีประมาณเท่าใด ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสัตว์มีประมาณเท่านั้นฉันใด กุศลธรรมทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีความไม่ประมาทเป็นมูลรวมลงในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทบัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่ากุศลธรรมเหล่านั้น ภิกษุผู้ไม่ประมาทพึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มาก ภิกษุผู้ไม่ประมาทเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เจริญสัมมาทิฏฐิอันน้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน ละถึง 8. เจริญสัมมาสมาธิอันน้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ไม่ประมาทเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างนี้แล ตถาคตสูตรที่1จบ 2. ปทสูตร ว่าด้วย อุปมาด้วยรอยเท้าสัตว์ ภิกษุทั้งหลาย รอยเท้าของสัตว์ที่เที่ยวไปบนแผ่นดินทั้งหมด รวมลงในรอยเท้าช้าง รอยเท้าช้าง ชาวโลกกล่าวว่า เลิศกว่ารอยเท้าเหล่านั้น เพราะเป็นรอยใหญ่แม้ฉันใด กุศลธรรมทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีความไม่ประมาทเป็นมูล รวมลงในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทบัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่ากุศลธรรมเหล่านั้น ภิกษุผู้ไม่ประมาทพึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มาก ภิกษุผู้ไม่ประมาทเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในโวสักคะ ละถึง 8. เจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในโวสักคะ ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ไม่ประมาทเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างนี้แลปทสูตรที่2จบ 3-7 ภูตาทิสุตตะปัญจกะ ว่าด้วยพระสูตร5สูตรมีคูตสูตรเป็นต้น ภิกษุทั้งหลายกลอนของเรือนยอดทั้งหมดทอดไปถึงยอดรวมลงที่ยอด ยอดเรือนชาวโลกกล่าวว่าเลิศกว่ากลอนเหล่านั้นทั้งหมดแม้ฉันใด กุศลธรรมทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ละถึง พึงเพิ่มข้อความให้พิสดารเหมือนสูตรต้น กลิ่นหอมที่เกิดจากรากชนิดใดชนิดหนึ่งกฤษณาชาวโลกกล่าวว่าเลิศกว่ากลิ่นหอมที่เกิดจากรากเหล่านั้นแม้ฉันใดกุศลธรรมทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ละถึง กลิ่นหอมที่เกิดจากแก่นชนิดใดชนิดหนึ่งจันแดงชาวโลกกล่าวว่าเลิศกว่ากลิ่นที่เกิดจากแก่นเหล่านั้นแม้ฉันใด กุศลธรรมทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน กลิ่นหอมที่เกิดจากดอกชนิดใดชนิดหนึ่งดอกมะลิชาวโลกกล่าวว่าเลิศกว่ากลิ่นที่เกิดจากดอกเหล่านั้นแม้ฉันใด กุศลธรรมทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ละถึง พระราชาผู้มีอำนาจน้อยทั้งหมดย่อมคล้อยตามพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิชาวโลกกล่าวว่าเลิศกว่าพระราชาผู้มีอำนาจน้อยเหล่านั้นแม้ฉันใด กุศลธรรมทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ละถึง กูตาทิสุตตะปัญจกะที่3-7จบ 8 ถึง 10 จันทิมาทิสุตตติกะ ว่าด้วยพระสูตรสามสูตรมีจันทิมสูตรเป็นต้น ภิกษุทั้งหลายแสงสว่างของดวงดาวทั้งหมดย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่16แห่งแสงสว่างของดวงจันทร์ แสงสว่างของดวงจันทร์ชาวโลกกล่าวว่าเลิศกว่าแสงสว่างของดวงดาวเหล่านั้นแม้ฉันใด กุศลธรรมทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ในศาสตร์ฤดูเมื่อฝนขาดหายปราศจากเมฆ ดวงอาทิตย์อุทัยขึ้นสู่ท้องฟ้ากำจัดความมืดที่อยู่ในอากาศทั้งหมดย่อมส่องแสงแผ่แสงจ้าและแจ่มกระจ่างแม้ฉันใด กุศลธรรมทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ละถึง ผ้าที่ทอด้วยด้ายชนิดใดชนิดหนึ่งผ้าแคว้นกาสีชาวโลกกล่าวว่าเลิศกว่าผ้าเหล่านั้นแม้ฉันใดกุศลธรรมทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีความไม่ประมาทเป็นมูลรวมลงในความไม่ประมาทความไม่ประมาทบัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่ากุศลธรรมเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ไม่ประมาทพึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มาก พึงเพิ่มข้อความให้พิสดารเหมือนตถาคตสูตร จันทิมาทิสุตตติกะที่8 ถึง 10จบ อัปปมาทวรรคที่11จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. ตถาคตสูตร 2. ปทสูตร 3. กูตสูตร 4. มูลสูตร 5. สารสูตร 6. วสิกะสูตร 7. ราชาสูตร 8. จันทิมสูตร 9. สุริยสูตร 10. วัฏสูตร